วิธีการขอพรนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโณแล้วให้ได้เงินนะ ได้เงินเลย สมมติว่าได้อยากได้เงินมาบูชาท่าน สมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงินนะ ครูก็นะขอพร <laughs> แล้วครูก็ขอผัวค่ะนะคะ ขอผัว 100ค่ะนะแล้วก็ไปบูชามา แล้วทีนี้ด้วยความที่อยากมีรายได้ เราก็เลยออกไอเดียเลยค่ะ ว่าเราจะขายท่านท้าวเวสสุวรรณโณนี่แหละ เพราะไหนๆก็บูชามาแล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยอีกอาทิตย์หนึ่ง แฟนก็พาไปที่วัด ก็ได้ไปขออนุญาตมัคคทายกนะคะ พี่ที่เขาทำงานอยู่ที่นั่นอะว่าหนูอะจะปล่อยเช่าอะเหรียญนี้นะ หนูอยากมีรายได้ ด้วยความที่หนูก็ไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็ว่าได้ทำเลยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ดีใจแล้วเราจะทำให้ได้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่กำลังมองหาวัตถุมงคลนะคะ เอาไว้ แขวนคอนะ ป้องกันภูตผีปีศาจคนคิดร้ายนะ หรือหลักๆนะคะ ครูจะให้ทุกคนเนี่ยได้เรื่องของทรัพย์นะ เอาแบบว่ามันไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางขอโชคขอลาภเลย เราอยากได้โชคลาภใช่ไหมครูจะให้เคล็ดลับตามกฎแรงดึงดูดนะ เอาไปทำนะ <coughs> ที่ครูเคยได้มาแล้วนะ โอ้ยตั้งแต่เราเรียนกฎแรงดึงดูดอะ ตั้งแต่สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิอะผ่านมาเป็นหลายปีอะ ตั้งแต่แฟนมาเล่าให้ฟังหลายอย่างนะ ได้เงินมาหลายทิศทางนะคะ ได้เป็นหลักแสนก็ได้มาแล้ว หลักหมื่นก็ได้มาแล้ว หาเงินมาจากตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ แต่เสียอย่างเดียวทุกคนนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือ ไม่ได้ตั้งใจเก็บเงินเลยนะ บางทีแบ่งปันแบบนี้ตัวเองก็ไม่ได้ทำได้เลยนะ และทีเนี้ย ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ขายไอติมมาเนาะทุกคนขายไอติมได้กำไรวันละ700 800 900ได้จริงเก็บได้จริง เก็บประมาณอาทิตย์หนึ่งได้1,000อะนะ นี่แหละเวลาเราเก็บเงินได้อ่ะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะเอาเงินไว้ทำอะไร มันชอบลืมค่ะ สมองของเราเนี่ย คนสำเร็จเขาจะแปะ dream board ไว้เลยค่ะ แปะ dream board ความฝันของเขาไว้แล้วเขาไว้ดูค่ะ ว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง ตื่นมาเขาก็จะดู ก่อนนอนเขาจะดู เพื่อเป็นแรงดึงดูด ให้เขารู้ว่าเขาอยากได้อะไร แล้วมันก็จะดึงดูดมา เช่น คุณอยากขายดีไปหาภาพต่อแถวค่ะ ภาพคนต่อแถวเข้าร้านคุณตั้งแต่ภพนี้ยันภพหน้าเลยก็ได้ เดือนนี้ยันเดือนปีหน้าเลยก็ได้ แต่คุณต้องทำตามที่ครูสอนนะ คือนั่งสมาธิ แล้วก็สั่งจิต แล้วเห็นภาพให้ได้นะ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าไม่เห็นภาพนะ นั่งสมาธิให้เห็นแสงสว่าง แล้วคุณจะอธิษฐานอะไรก็ได้สมปรารถนาแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อลองทำดูค่ะ